สวัสดีครับผม วันนี้พามาเอารถติดลมครับ หลังจากที่ เข็นกันตั้งต้นครับ ล้อหน้ามันจม มันตกโลม ตกหลุมไม่ยังดอก ล้อหลังไม่ได้จมหรอกครับ จมแต่ล้อหน้า
เอาเป็นไงเนาะ
นี่เลยครับต้องมาใส่ระบบนี้เลยครับ ซอยดึงขึ้นครับ สุดยอดเลยครับ โอ้ เบิ่งครับ ผมก็บ่เคยเห็นดอกเพิ่นกำลังเห็นนี่แหละครับเพิ่น อยู่ข้างๆบ้านเพิ่นแหละครับรถ เลยหาหาที่เกาะนะ
ลงไหม นอนเอาลงไหม เอาลง
เบิ่งครับเบิ่งเบิ่ง อืม อืม มาละมาละ มาละครับมาละครับโอ้จมไปบักลึกเลยมั้ย ขึ้นมาแล้วครับ โอ้ง่ายๆเลยครับ ตก อึ๊บ รอล้างลงอยู่ <laughs> บ่ได้ยังห้องไว้ อ่าอ่ายังห้องไว้ยังห้องไว้
ขึ้นยัง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเดี๋ยวอะไรลองไว้นะ เออมีรถนี่ดีเลยเนาะสุดยอดเลยวะ เออ เออ อืม
ลองยังตา
ลองแล้วบังไว้แล้วบังไว้แล้ว โอเคขึ้นแล้วครับ แหมมีรถจังสี่ก็สบายเลยบ่ต้องออกแห้งที่แรกแล้ว ใส่แห้งจนว่า
มันลูกเกือบสิไหลลง
ฮะ
มันลูกเกือบสิไหลลง
หมดลูกเกือบลงพุ่นพุ่นว่า โอ้ยดันจนว่าไหม
เห็นว่าเมียเจ้าของ
เออ
จากเสือข่อยสีขาวสิไปเป็นสีแหล่
เนี่ยรถมาแป๊บเดียวเองไหม บ่ได้ออกแห้งหยังเลย
ใช้ระบบใช้ระบบรีโมทแล้ว
โอ้ได้สองนาทีก็แล้วแล้วแม่ เออ ดันจนว่าขี่กับออกกันไหม เออผู้ใด มีปัญหาก็ติดต่องานได้เด้อนี่ก็ฟรีครับแล่นฮอดที่เลยนี่คันนี้ นี่ครับรถนี้อยู่หน้าเทศบาลหนึ่งของอำเภอจอมพระนี่แหละครับ ถ้ามีปัญหาติดลมติดต่อได้ครับ มาหาก็เจอเลยครับนี่รถคันนี้ อืม โอ้สุดยอดเลยครับวัฒนกรรม ติดลมบ่ต้องมาหาดันมา ให้เพิ่นไปซอยดึงขึ้นให้แป๊บเดียวครับ หน้าเทศบาลหนึ่งอำเภอจอมพระเด้อครับเด้อรถคันนี้ ติดต่องานได้ครับ ครับ โอเคแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับ สวัสดีครับ